สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมไซโกะนะคะ วันนี้เราจะมาสอน ทุกคนมาเล่นกันนะคะ มีคนหนึ่งที่ขอเข้ามานะคะ บอกว่า อยากเล่นอ่ะพี่สอนหน่อยมา เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นกันเลยนะคะมา เดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยนะคะบ้าเข้าไปในเกมนะคะ เข้าไปในเกมเลย เข้าไปเกมตรงนี้นะคะทุกคนอ่านะคะ มาเดี๋ยวจะเข้าเกมไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยเข้าเกมอันนี้ออกนะคะ ออกจากเกมอ่านะคะแล้วอันนี้เพื่อเกมนะคะ มา กดเข้าไป อันนี้ง่ายนะคะ อันด้านล่างอันนี้ง่าย อันนี้ยากนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ปกติ อันนี้ยากนะคะ โอเค ทุกคนจะเลือกอะไรนะคะ อ่า อันนี้ง่ายนะคะ อันนี้ยาก จะเริ่มจากอันไหนก่อนก็ได้นะคะ เล่นเหมือนกันเลย มา เครื่องมือกันเหมือนกันเลยนะคะ อ่านะคะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วนะคะ ขอเข้ามาอยากเล่นอ่ะ เออ เดี๋ยวสอน เดี๋ยวสอนให้ โอเค กดเข้าไปแล้ว นี่มาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เครื่องมือของเขานะคะ อันนี้นะคะ นี่บังคับเดินนะคะ นี่ อันนี้บังคับเดินนะคะ โอเค บังคับเดิน อันนี้วิ่งแบบ อันนี้ อันนี้นะทุกคน วิ่งแบบสปีดนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะที่แบบว่า นี่นะคะ ตัวนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนเครื่องมือทั้งหมดกันเลยนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนกันเลย ว่ามันเล่นยังไงอะไรแบบนั้นแหละ มา เดี๋ยวเราจะมา อันนี้เดินใช่ไหมคะ ที่ทุกคนก็เห็นกันอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะเดิน อ่านะคะ ก็ตามนี้เลย ตามที่บอกเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เครื่องมือ ถ้าหยิบอ่ะหยิบอ่ะ นี่นะ หยิบ แบบนี้เลยอันนี้ ไม่ใช่หยิบตรงที่มือนะคะโอเค มาหยิบตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโทรศัพท์กันค้างค่ะเออโอเค พักนิดนึง นี่นะคะนี่ ตรงนี้หยิบนะคะหยิบของสิ่งของเปิดประตูอะไรแบบนั้นแหละเอออันนี้นั่ง นั่งย่องนะคะมาเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ มาสาธิตอันที่หนึ่งก่อนเลย วิ่งนะคะเหมือนเมื่อกี้เลยนี่ ดูเหมือนว่าผีจะเข้ามาแล้ว ไซโกะน่าจะเข้ามาแล้วอ่าวิ่งนะคะกดเลยนะคะ แล้วก็หยิบสิ่งของนะคะนี่ มาเดี๋ยวจะหยิบสิ่งของนะคะ นี่มาเดี๋ยวจะหยิบสิ่งของให้ดูนะคะ มา สำหรับสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะในเล่นเกมนี้ มีคนขอเข้ามาหนึ่งคนอ้า โคผีมาแล้ว โอ้คนดี โอ้ยทุกคนโดนแทงเลยอะ ไม่เป็นไรมันที่แทงข้างข้างเดียวไม่เป็นไรเอาพวกเราเอาง่ายเนี่ยปกติ อ่ะหยิบนะคะนี่มันให้มันเป็นขึ้นตัว E ตัวอะไรก่อนนะคะ นี่กดเลย กด โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนหยิบกุญแจไม่ได้นะคะทุกคน คนเอาใหม่ก่อนทุกคน วิไอผีบ้ายังสอนคนไม่เสร็จเลยอุ้ย โอเคนะคะนี่เมื่อกี้นะคะ หยิบ ถ้าให้มันเป็นรอยมือก่อนนะคะหยิบ ปึ๊บ โอเคนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะ นั่งนั่งนะคะนั่งยองแอบมันก็ได้นะคะนั่งได้นะคะ นี่นะคะนั่งกดเลย นั่งนะคะทุกคน นั่งเลยนะทุกคน กดนะคะเพราะว่ากดเลยเนี่ย ถ้าของใครเนี่ยไม่ค้างแน่นอน อันนี้มันจะค้างหน่อยโอเคนะคะ อาจจะค้างนิดนึงนะโอเค โอเคนะคะนี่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  นี่กดเลยเมื่อกี้ ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะกด นั่งนะคะ ทำไมเนี่ยทำไมมันนั่งไม่ได้แล้วอะอาจจะค้างนะคะ โทรศัพท์อะไรไม่รู้ ค้าง พื้นที่ก็เต็มอะไรก็ไม่รู้ อะไร อะไรอะ P I อะไรอ่ะ ทุกคนดูเหมือนว่า มันเริ่มหลอนขึ้นนะทุกคน นี่ไม่ได้มาเล่นนะ อันนี้นั่งได้นะคะ กดเลยนะคะนั่งได้ อันนี้หยิบของ อันนี้วิ่งแบบสปีดเลยอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่เราต้องใช้ เครื่องมือที่สอน นี่นะคะ กดอันนี้ด้วยนะคะ เพื่อเริ่มใหม่ได้ด้วย อ่านะคะ มา มาเริ่มเครื่องมือนี้กันเลย อันนี้นะคะ เล่นต่อ ถ้าเราควบไปทบมันแล้วก็อันนี้เล่นต่อนะคะ กด อันนี้นะคะ เริ่มใหม่ อันนี้ออกจากเกม อันนี้ปรับ ปรับเสียงนะคะ โอเคนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน มา อันนี้เล่นต่อ กด กดอัน โอเค อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ จำกันได้ไหมนะคะ โอเค ถ้าใครจำได้นะคะ เคโบ นี่นะคะ ก็สอนไปแล้ว สอนไปแล้ว ก็ไปโหลดกันได้นะคะ โอเค ในที่ Play Store เลย พิมพ์ว่าไซโกะ ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ อ่ะ ไปโหลดกันเลยค่ะ มันอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ทุกคนอาจจะเพิ่งมาเล่นก็ได้นะคะ มา โอเค อ่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ก็สอนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย อืม ค่อยเจอกันใหม่นะคะ คนค่อยเจอกันใหม่ นะคะ บ๊ายบาย ทุกคน มันยังไงอะ